กับสบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคน บ่สิเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็ แม่นแวกดาเตรียมให้ไปใส่ตุ่มกุ้งเนาะเพิ่นขัวห้ำมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องขัวห้ำใส่กับปลาแดกพี่น้องเอ้ย พูดมาแล้ว
สบายดี วันนี้เฮาก็สิไปอั่น
เสือดาว
ใส่ตุ้มกุ้งพี่น้องแม่น้องเวลาคั่วอันปลาแดกใส่กำห้ำหรือว่าแกบเนาะ
อืม
เขาแกบเขาเปลือกนั่นแหละ
เออห้ำก็ห้ำมาแล้วจะเอิ้นห้ำ
เอาใส่นี่เด้ เอาสิลงใส่ตุ้มกุ้ง และมื้ออื่นเช้าแหละ เฮาก็สิได้ลงไปยาม
ไปยามพี่น้องยามมื้อเช้าพี่น้อง
รอลุ้นรอชมกันเด้อว่าสิหมานบ่เนาะพี่น้องเนาะมีสี่อันพี่น้องเลย ไป
แม่น
ให้ลงน้ำบ่
ลงน้ำมาแล้วให้เจ้าเลยเป็นคนใส่
โอ้ยใช่บ่เป็นให้บ่เป็นใช่มันจับกล้องไปลงน้ำ
ไปลงลง
เป็นวันนาคือเก้าลูกชายเมื่อนอนบ้าน
ลูกใส่มันนอนบ้านแต่เว้นบุพี่น้องเอ้ย เมื่อบ่บอกมันพอเลย เมื่อน้ำเอื่อย
เมื่อนอน เมื่อนอนบ้านอัน น้ำเท่า น้ำตา สองผัวเมียก็เลย นอนเถียงนา
กลางคืนเลยเด้อพี่น้อง ไต่แบตลงไป
ไม่ใช่อยู่หนอง อยู่หนองพระเอก
ค่ะบ่ได้ใส่แต่โดนเลยพี่น้องเคยใส่ตั้งแต่พูนตั้งแต่เกี่ยวเข่าบูพี่น้อง ใส่กะกระถึกแหน่ได้พี่น้องตุ้มก็เอามาจากบ้านนะพี่น้องเอ้ย อันอัน
ด่างละเท่าไหร่จะว่าเวนไปซื้อ
ด่างละห้าสิบบาทอัน ซื้อมาจากห้านเซาแพงพี่น้อง ตุ้ม
ขออนุญาตอัน
พอ แม่น
ขออนุญาตเปิดกับอันโป่งเนี่ยเด้อพี่น้องมันมักยากหลาย
ซื้อมาหันเซาแพง เซาแพงปลาเมาเลยพี่น้องห้านแบบ ผู้เป็นคนเฮ็ดก็เป็นแม่น แม่น
พ่อ พ่อบอกกับตัน
พ่อพ่อของบอกกัปตันพี่น้อง พ่อ เป็นผัวของไอ้ดำเพิ่นเป็นคนเฮ็ดตุ่มกุ้งพี่น้อง เราเป็นก็เลยซื้อขึ้นมา
ก็สิหาอย่างเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็หาไปนี่แล้วหาอยู่หากินไปเลย
แนวเปลี่ยนแนวกินพี่น้อง
ใจเป็นปอกเป็นปุ้งไป
ใส่พอได้ตำป่นยามเช้าพี่น้องเถื่อถือว่าเขาบ่ถือกับ บ่ได้พี่น้องเอ้ย บนหนึ่งกับสองและพันได้ใส่เนาะพี่น้อง <laughs>
ให้โจทย์นึงจะสองโจทย์แล้ว
บนหนึ่งกับสอง จุกปากไว้ซะก่อนอย่ามันไต่ขึ้นมา <laughs> มันถือไต่ได้ ตอนขัวบ่เป็นลงมาโหลดคลิปพี่น้องมาปล่อยคลิปอยู่กลางถงแม่น้องแบบเป็นคนขัว ขัวขัวปลาร้าพี่น้องปลาร้าเป็นตอนกับห้ำ อืมแม่นทำได้หนึ่งพ่อดอก มัดทาเด้องมมือมัดเด้อ น้องๆเลยพี่น้อง กุ้งมันเป็นน้องใหม่พี่น้องเพราะว่าน้ำ น้ำมันบกเด้พี่น้องตอนแรก โอ้มีแต่ปลาซิว ซิวหลาย ตื่นพดพี่น้อง ประมาณนี้ ปลาพี่น้อง สองมานอนพี่น้อง อันนี้เครื่องสูบน้ำ ตื่นพด ตื่น ประมาณนี้ใส่ปลา น้องก็น้ำใสเนี่ยพี่น้อง อ๋อลึกพดด้วยนะ บ่ได้ เดี๋ยวมือมาลุ้นมาส้มว่าจะถึกหลายสันใดพี่น้อง มาเบิ่งมาส้มคำมืออื่นพี่น้องไอ้ตอนเช้า พี่น้อง ตอนนี้เป็นบรรยากาศ ตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ลงมาเบิ่งตุ่ม ที่ใส่ไว้เมื่อคืนนี่พี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่าจะถึกได้ทำใดเนาะพี่น้องเนาะ อืมพี่น้อง โอ้ เต็มตุ่มอาญะพี่น้อง โอ้ยอันนี้เป็นดังที่หนึ่งพี่น้อง แต่เบิ่งดังที่สองพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง ลองเบิ่งดังนี้ต่อพี่น้องก็จะได้หลายพี่น้อง มาส้มเบิ่งนำกันพี่น้องเลย ดังนี้คือจิบหลายปานใด โอ้ซื้อขาจอด บ่หลายก็เติบหนึ่งอยู่พี่น้องดัง เติบหนึ่งเติบหนึ่งพี่น้อง อ๋อคือมีสมอใจตัวนี้ คือบุตึกบุตักว่า โอ้ยบุถือพี่น้องเอ้ย ว่าแล้วนะกุ้งน้ำใสบ่ได้พี่น้อง นั่นเดียวนะ ดัง โอ้ยใส่น้องทึ่งยังดีพี่น้อง ถือหลายกว่านี้ โอ้เด่นมาซั่น นางสุดท้ายเด้อพี่น้องเด่นกว่าหมู่พี่น้องผู้ โอ้ ในน้องธรรมศาสตร์เลยพี่น้อง เจไปเทจะขู่พี่น้องว่าจะได้ ลายสำได้นะพี่น้องประเทศโฮมกันเบิ่ง นะพี่น้องมาเอาเทนะให้แม่น้องเวกเป็นคนแกะเทพี่น้องบัด
สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าทุกคนเด้อหมานอยู่เนาะบาบินพอได้กินเนาะ เถาะอ๋อ
กุ้งตัวนี้เป็นกุ้งน้ำใสมันจะใหญ่พี่น้อง โตจะดำ
เดี๋ยวนี้เป็นอะไรตัวนี้
อยู่กลางเว้นลงไปใส่ลองเบิ่งเถอะมันเข้า แม่น น้องใส่ตรงวิท
โอ้ โหสามสิก้อยพี่น้องเอ้ย สามสิก้อย โอ้เต้า อลังการขนาดเลย มันคือมืดเนาะ
ดัง
งามงามกุ้ง
ถือดังเดียวลายไปเนาะ
ดินน้องแดงน้องแดงเลย
อันนี้เป็นน้องกลาง สุดยอดเลยพี่น้อง บ่ได้น่า ก็บ่พอขายแล้วก็บ่พอไปซื้อพี่น้องใส่แบบกินเจ้าของได้พี่น้อง กุ้งธรรมชาติบ่ได้เลี้ยงพี่สังปล่อย ให้มันกินทั่วที่ทั่วแดนพี่น้องเอ้ย
อะไรถั่วที่ถั่วแดน กินตามใจ
กินตามใจชอบ
ให้มันกินถั่วที่ถั่วแดนอุ้ยเบิ่งนางแบบสาวให้เบิ่งป้า
โอ้เป็นนางขายกรุงเทพได้แล้วประมาณ
อืม
สี่ร้อยหรือห้าร้อยพี่น้อง ไป ขายที่ห้างร้านยังนอ
อืมดูดิ
อร่อยไม่ซ้ำแต่จำสูตรไม่ได้
อุ้ยอ่อนซอนเด้ อ่อนซอนเด
มันจะเต้น้ มันจะเต้นโอเค
สุดยอดเลยอืม
อืม
งาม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 ถือว่า งามเดี๋ยวออนซอนเด้
ก็รอยายมาพี่น้องให้เพิ่นจัดการว่าสิเพิ่นสิเมนูแบบใดเนาะพี่น้องจะขัวหรือบุหรือว่าจะก้อยก็แล้วแต่เพิ่น จะพิจารณาพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเบนจะลงไป ทำการสูบน้ำขึ้นใส่หน้าก่อนพี่น้องเพราะว่าเสร็จสวยแล้วพี่น้องเอ้ยก็แต่เว้นก็ขึ้นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรอแม่ยายเพิ่นเพิ่นว่าสิเฮ็ดแบบใดเนาะพี่น้องเนาะฮะ กลับมาฮอดนี่ก็ก็สมาพระคุณเนาะพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้สุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยเงินทองบ่เจ็บบ่จนเบิดทุกๆท่าน พบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้องเอ้ย